สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ไปอยู่ในกรงหมาจ้ะพี่น้องวันนี้ไปซื้อตุ๊กตามาไปซื้อของเล่นน้องหมามาเมื่อกี้นี่พี่น้อง แต่มาหลายโตเด้ ถูกมากๆจ้ะยังใหม่อยู่เลยจ้ะยังใหม่แบบยังมีป้าย ที่ว่าบ้าน ทางไหนล่ะที่ทางนั้นเนาะ แม่นบ่เขาสิถึงทางบ่เออบ้านหลัง เขาจะเอาของ มือสองมาขายพี่น้องเขาจะขายของเก่าขายอยู่หน้าบ้านเขา ก็เลยพากันย่างไปเบิง เลยไปเหมาตุ๊กตามาได้ จักโต8โต ได้8โต ตัวละถูกๆพี่น้องตัวละ25เส้นถูกมากๆ เนี่ยยังไม่ใหม่เลยจ้ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ25เส้นกับ2โตนี่ก็50 4โตนี่ก็1เหรียญพี่น้อง1เหรียญบ้านเฮากะ30บาท
More behind you.
4 โต เมียนเมดนะข้างหลังก็ซื้อมาคือกันเฮ็ดแล้ว นะโตนั่นก็ เป็นตาฮักได้พี่น้อง25เหรียญ น่ารักปะ โอ้ยน้องหมา เพิ่งมาเมื่อกี้ห่อนพี่น้องย่างไปบ้านเขาเจ้าอยู่บ่ไกลกันดอกย่างไปบ่ถึง2 นาทีก็ฮอด เพื่อนบ้านเขาเจ้าขาย อันนี้เป็นลิงเจี๊ยกเจี๊ยก น้องหมาปอมเมอเรเนียนนะคะ กะ สิ้นเดือนวันที่3เขาขาถืออย่างเนาะวันที่3จ้ะพี่น้อง วันที่3เขาจะเอามาให้ น้องปอม ซื้อของเหรียญมาแม่นของเหรียญคนได้เดียวนี่ หมดแล้ว จัดสถานที่
You can cut the tags too.
ฮะ
Cut the tags too, the little tag that's hanging out.
This
Yeah, you can cut that too. He's just going to chew on that and swallow it.
No.
Yeah, he will chew that away and swallow it. We don't want him to do that. You just cut it real close and it'll be fine. Let me see the scissors. I'll show you how to do it.
ไปตัดอันนี้ออกมันก็บ่คือของใหม่เนาะพี่น้อง
See? See? Better.
เพิ่นย้านหมาน้อยกัดหน่วยตามันคือกันหน่วยตามันเพิ่นว่าให้ข่อยหาแนวตัดออกมันหมดเพิ่นว่าย้านหมาน้อยกินว่าซั่นกัดกินแล้วมันลึดเข้าไปในคอว่าซั่นย้านมันตายเพิ่นว่า กรงนี่ก็อยู่ได้เป็น10โตพุ่นพี่น้อง <laughs> หมาตัวน้อยๆตัวเดียว เพื่อแบบว่าให้น้องหมาแล่นเล่นเลยเอากว้างๆแน่มื้อนี้วันหยุดจ้ะหยุดมื้อนี้กับมื้ออื่น ก็เลยมีเวลาว่างได้มาเฮ็ดคลิปช่วงกลางวัน เพนกวินน่ารักบ่จ้ะ
That one doesn't have it.
อันนี้ก็ตัด น่ารักมากๆได้เลขได้เบอร์ตัวใดเนาะผู้ใดกำลังฝันอยู่ก็บอกกันได้เด้อจ้ะพี่น้อง เลขออกมื้ออื่น ถ้าอยู่เมืองไทยเฮาก็มื้อนี้เนาะเพราะว่ามันสิแจ้งแล้วได้เลขตัวใดเนาะได้ตัวใดดีก็บอกกันได้เด้อผู้ใดก็ได้อยากถือคือกันเด้เตรียมความพร้อม <laughs> อันนี้ตัดแล้ว อันนี้ซื้อมาแต่วอลมาร์ทแพงพี่น้อง3เหรียญ3ดอลลาร์90บาทหูสิไปซื้ออยู่นี่ยังไทยตัวละ25เซนคล้ายๆตัวละ25สตางค์บานเฮานะพี่น้องเนี่ยตัวหนึ่งน่ารัก
Squeeze. I don't like.
<laughs>
Keep you up all night. No good.
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักเสียงแป๊บๆแบบนี้แต่พวกนี้ บ่มีเสียง
No sleep.
This too.
Oh.
เพนกวินน้อย
You put them all around his bed so when he gets in there, he can cuddle.
This.
Yeah, all around his bed. Yeah.
Oh,
Yeah,
มาก
he'll pick it up and play with it. He's going to roll around in his bed. Is that all of it?
เบิ่งของเล่นของเล่น เต็ม
So many, you can't keep track which ones you cut.
ของเล่นเต็ม
Toys everywhere. Spoiled.
นะของเล่นเตรียมไว้ให้ลูกชายนะคะคลิปนี้ก็สั้นนี่ละพี่น้องเบิ่งจังหน้าที่แล้ว
Cool air feels good, doesn't it?
เออย่างไปเมื่อกี้นี่ก็ฮ้อนฮ้อน
Maybe it's time to sweep in there. We've been walking in there so much.
You walk.
Give him a little bit of running space. You don't need toys everywhere. Just put it all by his bed. He'll pick out the ones he wants to play with. He'll probably just run and charge into them and tackle.
Really?
Yeah, just put them all in that corner.
No.
He's going to go to sleep there. Behind the cage, too, because I think, look,
นะ
behind the cage, too. He can fit animals in here. Give me that one. All right. Maybe he needs more. Hmm?
นี่เคลื่อนกินเคลื่อนกินเคลื่อนกินอ่ะเคลื่อนกินหน่อยหน่อย เดี๋ยวซื้อน้องหมา ตัวนี้มา แล้วก็จะ เอามาอีกอยู่ค่ะตัวหนึ่งจะมาเป็นตัวเมียเนาะถ้าไว้ว่ามาให้น้องผสมพันธุ์ถ้าเวลาน้องสามารถที่จะ มีลูกตั้งครรภ์ได้ว่าสิเอามาอีกตัวเมียเนาะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไว้ให้น้องตั้งครรภ์พี่น้อง หมาพันธุ์ปอมคือกันนี่ล่ะ เอาตัวนี้มาเบิ่งซะก่อนแต่ว่าเพราะว่าสถานที่มันกว้างอยู่จ้ะพี่น้องสถานที่กว้างแล้วก็ที่เดินเล่นข้างนอกก็เป็นสนามหญ้าพอให้น้องพาน้องไปย่างขี้ย่างเหี่ยวแม้ว่ามันก็ เหมาะสำหรับเลี้ยงอยู่แล้วนะจ้ะพี่น้อง
See all the little things?
เก็บเลยเด้ไอ้ตอนที่แรกกัน ตอนที่แรกเพิ่นว่าจะเก็บแล้ว เดี๋ยวไปเอามา ก็ต้องเก็บดอกว่าสันกางไว้นี่แหละว่าสัน กางไว้รอน้องหมาเป็นเดือนพี่น้องเอ้ย
Pretty soon you'll have poop and pee all in here. <laughs> You have to clean it every day. Poop.
เอาลืม ซ้ำนี่ละพี่น้องมาพอกันคลิปหน้าเนาะค่ะก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจด้วยนะคะไปแล้วค่ะ เฮ็ดกรงให้มันแน่นจ้ะ มันบ่แน่นก็เลยเอาอันนี้มามัด ให้มันแน่น เพื่อมันจะไม่ต้องมีเสียงดังเวลาน้องหมากระโดด
When I tie those, it shouldn't do that. Really, all we're stopping is the rattle noise. I don't want them to push against the cage too far. So that's going to work good. See? Feel.
นะ
It's already stronger.
Yeah, good. ถ้าบ่มัดไว้มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง โยกเยกโยกเยก